สวัสดีครับ ผมพุทธพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเหรียญเหรียญนี้นะครับซึ่งนะผมเพิ่งซื้อมานะครับในราคาเหรียญละ เจ็ดพัน บาทนั่นเองนะครับนะหลายคนดูแล้วก็คงจะพอจะเดาออกว่านี่คือเหรียญสิบสองสีนั่นเองครับมีอะไรพิเศษนะเดี๋ยวนะเราจะมารีวิวให้ท่านชมนะครับสำหรับนะครับใครที่นะมีเหรียญมีของมีค่านะของสะสมมีค่าที่อยากขายก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับตรงนี้ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับโทรศัพท์ของเรา ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดนะครับอย่าลืมเครื่องหมาย at sign ด้วยนะครับสำหรับนะครับนะใครที่ติดต่อเข้ามานะครับรอนิดนึงนะครับเพราะว่านะเรามีทีมงานทำงานอย่างจำกัดนะครับนะซึ่งบางทีนะอาจจะตอบไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยนะทีมงานของเรานะครับทำงานตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นั่นเองครับสำหรับเหรียญนี้นะครับที่นะส่งเข้ามาขายกันนั้นนะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะครับต้องระวังอย่างหนึ่งนะเพราะมีของปลอมนะครับส่งนะเข้ามานะครับสำหรับราคาที่นะผมรับซื้อเนี่ยส่วนใหญ่จะเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทนะเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาท แล้วขอบอกเลยว่ามีจริงๆสำหรับเหรียญนี้นะฮะเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะฮะเป็นเหรียญที่ สังเกตให้ดีนะเป็นเหรียญที่มีด้านหัวทั้งสองด้านครับ นะมีหัวทั้งสองด้านแต่ ฟังก่อนนะครับนะในยุคปัจจุบันนี้นะถ้าใครที่มีของสะสมนะที่สะสมมานานโอ้โหเห็นเจอมานานตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเจอด้วยตนเองอ่าซื้อของผ่านมือนะผ่านมือตัวเองนะมีโอกาสที่จะเป็นของแท้ครับแต่ปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยว่านะเหรียญนี้นะมีการพยายามทำปลอมนะครับต้องระวังนะสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านนะครับได้สังเกตก็คือนะความเป็นธรรมชาติของเหรียญถ้าเหรียญที่ผ่านการใช้เนี่ยนะคุณจะรู้สึกได้เลยว่าผิวต้องเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมมนมนหมองหมองผ่านการใช้เนี่ยเนื้อนิกเกิลข้างในเนี่ยไส้ไส้ทองแดงนะไส้ทองแดงนะหลายคนก็จะมักจะเรียกทองเหลืองนะก็จะมีมนมนหน่อยถ้าเกิดมันวาวแวบๆขึ้นมาให้ระวังแล้วเหรียญที่นะขอบบางทีนะมีการมันวาวผิดปกติดูไม่เป็นธรรมชาติยิ่งต้องระวังเลยเพราะปัจจุบันมีพวกมิจฉาชีพนะครับเอานะเหรียญสิบนะสองเหรียญนะใช้เทคโนโลยีเครื่องมือที่ทันสมัยครับเหรียญสิบ สองเหรียญมาประกบกันแล้วก็จากนั้นก็เอาเหรียญนะก็มีการเอาอีกเหรียญหนึ่งมาตัดแล้วแต่งขอบแล้วก็ใส่เข้าไป นะทำวิธีการอย่างประณีตครับนะทำอย่างประณีตนะจนสภาพออกมานั้นนะครับค่อนข้างที่จะเนียนมากแต่ที่ผมเจอมาก็คือผิวยังไม่ธรรมชาติครับเมื่อผิวยังไม่ธรรมชาติครับนะฮะเราก็คือดูตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะฮะบางคนดูผิวธรรมชาติไม่ออกถ้าไม่มั่นใจ อย่าเพิ่งไปเล่นครับ มีโอกาสที่จะเดินของปลอมสูงแต่นะถ้าคุณผ่านมือนะตัวเองนะแบบนี้มานะครับผ่านมือมาแล้วเจออย่างนี้ ร้านปาหนันยินดีรับซื้อครับ เริ่มต้นที่ราคาเหรียญละ ห้าพัน บาทนะสภาพที่ผ่านการใช้มาคุณรู้ไหมว่านะสภาพที่ผ่านการใช้เนี่ยผมเจอมาหลายเหรียญแล้วนะฮะแล้วต้องระวังด้วยนะครับมันมีบางนะบางมันมีคนที่แบบแอบอ้างนะแอบอ้างว่าได้เหรียญมาจากร้านปาหนันอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมก็นะเจอนะพวกนี้นะครับนะได้เหรียญจากร้านปาหนันจะไปหลอกขายคุณระวังให้ดีนะฮะไอ้พวกนี้นะครับใช้ร้านปาหนันแอบอ้างนะเจอกันหลายครั้งนะเจอหลายครั้งนะครับ พวกที่แบบนี้นะให้ระวังให้ดีแล้วกัน ใครมีนะก็ติดต่อเข้ามานะตามที่อยู่ที่ผมบอกนั่นเลยแล้วกันนะครับ ยืนยันว่าร้านปาหนันรับซื้อจริง ๆ ครับนะเรารับซื้อจริงๆนะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพราะ เดี๋ยวผมจะมีคลิปวิดีโอที่ทุกคนจะต้องอึ้งแน่นอนครับ เมื่อเจอของที่หายากจริง ๆ ครับนะฮะรอติดตามชมนะฮะ